ขั้นแรกก็ตัดฟองน้ำก่อนนะครับ ตัดขวดนะครับ โอเคให้ได้ประมาณนี้นะครับใครอยากได้มากก็ตัดต่ำหน่อยใครอยากได้น้อยก็ตัดสูงๆนะครับจะได้เก็บน้ำได้นานๆนี่นะครับเราก็แค่พลิกกลับด้านมาเป็นอย่างนี้นะครับใส่ผ้าเข้าไปนะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็ยัดฟองน้ำไปที่รูนะครับไม่ให้ผ้ามันร่วงลงมา แล้วก็กันพวกเศษดินได้ด้วยนะครับให้น้ำมันใสลักษณะเป็นประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วก็ปิด เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับครั้งแรกก็อย่าลืมรดน้ำกันด้วย ทีนี้จนกว่าน้ำข้างล่างจะหมดเราก็ไม่ต้องรดแล้วนะครับเพราะว่ามันจะส่งความชื้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ยอดเลย อันนี้ก็เป็นกระถางรดน้ำของเรานะตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับยังชื้นอยู่เลยเห็นไหม ก็คือมันเก็บน้ำได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับถ้าเราใส่น้ำไว้ พอน้ำหมดเราก็แค่มาเติมครับง่ายๆเราไม่ต้องมาวิ่งรดอีกแล้วนะครับ มันเสียเวลานะครับบางทีรดไปต้นไม้เราอาจจะล้มก็ด้วยนะฮะ